สวัสดีค่ะ คุณสุนะคะ อันนี้คุณสุถัก ถักมาได้ ได้เท่าเท่ากับที่จะ ถักไปกลับละ ให้ถักมาถึงตรง แยกอย่างนี้นะคะ แยกเนี่ย แยกตรงนี้นะคะ ดอก อันนี้คือ รอบที่สิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันสั้นมันก็เลย ปกติก็สิบหกรอบก็จะได้แล้วอันนี้มัน รู้สึกจะเป็นสิบแปดรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกแบบนี้ สิบหกรอบต้องใส่สิบหกรอบพอดีเมื่อกี้นับ นะคะเสร็จแล้วก็เราก็ดูจุดเริ่มต้นของเราที่ที่ที่เรามาร์กไว้เนี่ย นี่คือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นคุณสุดจบพอดี ทีนี้คุณสุดจะแบ่ง คุณสุดก็จะแบ่งแบ่งแขนแบ่งคอแบ่งหน้าอะไรเงี้ย แบ่งเสร็จแล้วเราค่อยถักหน้า ไปกลับหน้าต่ำหลังสูง เวลาสีส้มก็ส้มมา แล้วก็แบ่งนะคะ คุณสุก็จะเอาหน้าหน้าสี่หน้าสี่ก็คือนับหนึ่งสอง สามสี่ สี่ก็เกาะ หน้าสี่นะคะแขนสามหนึ่ง สองสาม แขนนี่เราเอาเอาน้อยเพราะว่าเดี๋ยวเราถักไปกลับมันก็จะฟางแล้ว หนึ่งสองสามสี่ สี่แล้วก็มาร์กตรงนี้ หนึ่งสองสามเห็นไหมคะมันก็จะลง ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้น ก็คือแขนสี่หน้าเอ่อ หน้าสี่หลังสี่แขนสามนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าแขนนี่เดี๋ยวเราถัก ถักไปกลับอีกมันก็จะนะ ข้างหน้าข้างข้างหน้ามันก็โอเคแหละนะ เพราะว่าจะได้ประมาณอกสามห้าสามหก หลวงสุก็จะถักไปกลับ พอเรามาร์กแขน มาร์ก มาร์กหน้าหน้าหลังแขนได้ เราก็ถักไปกลับด้าน ด้านที่ ดอกสี่ดอกนะคะ ถักไปกลับประมาณสัก ดอก ดอกครึ่งหรือดอกหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องดูแล้วว่าจะจะถักแค่ไหน สุก็ เดี๋ยวนะคะทำให้ดู
มีมีสิบ
หาดู ไม่ว่าขอป้าแหม่ม อืมอันนี้เราก็ ดอกมันเข้ามาตามลายนะถักตามลาย
มันมีสองบาท
ถักตามลาย เป็นเป็นลายเนี้ย ลายเนี้ย แถวนี้ค่ะ เราจบนี้ก็ขึ้นแถวนี้ แถวนี้ก็คือเราถักโซ่สาม แล้วก็ลง ลงห้าเสา ตามตามตามแพทเทิร์นเขาเลยนะคะ ถักห้าเสาก็ อืม แล้วอัดวิดีโอก็ถักยากค่ะ เพราะว่ามันได้โน้มตัวเข้าไปหา ห้าเสร็จแล้วก็เราก็โซ่สาม ลงนี้ เอกนะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ลงนี้ห้าเสา เริ่มหางนกยูง หางใหม่นะคะ แล้วก็โซ่สี่ แล้วก็ลงนี้เอกตรงนี้ แล้วก็จีบ หางนกยูงเนาะ ห้าเสา ห้าเสาแล้วเราก็ เอกเนี่ย ลง ลงตรงนี้ ตามลายเนาะ เอ๊ะหลุด หลุดเรื่อยเลย ไม่ถนัดนะ แล้วอัดวีโอจะไม่ค่อยถนัด ลงห้า ห้าเสร็จแล้วก็มาเอกตรงนี้ เอกเสาเสากลาง เสร็จก็โซ่สี่ แล้วก็มาลง เสากลางเนี่ย เสากลางห้าเสามันก็จะไปอย่างนี้แหละนะ สอง โซ่สามแล้วก็เอกนะ โซ่สามแล้วก็ลงมา ก็ถักไปจนถึง marker ฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เรา marker ไว้ เรา marker ไว้นะคะ ถักมาถึง marker เนี่ย ถักถึงเนี่ย ถึงตรงเนี้ยนะที่เรา marker ก็เพื่อนก็ถักไปนะคะ เนี่ยถักไปนะคะ ถักไปกลับด้านเดียวนะคะพลิกไปกลับพลิกไปกลับด้านเดียวโอเคค่ะ